สวัสดีค่ะพ่อๆแม่ๆมากินข้าวกับน้องแฝดค่ะ
โอ้ย
พี่ไอวา พี่ไอวาขา
ก็อยู่ไม่เฉย
โอ้ อ้าม
มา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  มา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 ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
โอ้ย
จะได้อร่อย
เอามือจอยดึงมือมันแจ๊ะ
ค่ะอ้ำ
เอ้า
อ้ำเหมือนตา
เป็นไรคะ <laughs> ก็จะกินได้สองคำ โอ้ยกูละเมื่อยน้ำ คนนี้ก็
ปลาค่ะ
พอกินข้าวก็เอามือไก่หน้าผากนั่นน่ะ
อ้ำเก่งมาก
ติดหน้าผากแล้วเดี๋ยวยายไปอาบน้ำให้
ไอลิน อ้ำไอวาอ้ำเป็นไงคะ อ้ำยัง อ้ำยังโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยติดเบ้าตาเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ขอทิชชู่เปียกมา
ประสบการณ์เหรอเนี่ยโอ้งวน
ประสบเลอะสิ งั้น
หืม
อะไร
อ้ำ
เฮ้ยน่ะ
ยังไม่ทันกินข้าวเลยบ๊ายบายแล้ว
เต็มจมูกเอาหมูกออก
กินดีๆสิจะพ่นทำไมข้าวก็เย็นเนอะ
อ้ำไอลินไอว่าอ้ำโอ้ยเก่ง เก่งมากค่ะ
โอ้ยยายคนนี้พ่นออกมาซะเต็มเลย
ไอรินคะ ไหนบอกไอรินสายกินไงคะ
วันนี้ก็ไม่ได้กินนมนะ
เอาเข้าปากเอาเข้าปาก
จับเองจับเองเออหนูจับเองแม่หนูจับเอง
จ้า
ไอว่าหนูจับเอง ไอว่าหนูจับเอง ชอบกินเหรอครับปลาแซลมอนเนี่ยฮะ ตาไม่เคยกินเลยนะตากินแต่กระดูกกับหัวมัน <laughs> ไม่เคยกินเนื้อมันเลยนะคะ อ้ำหนึ่งสองสามอ้ำหนึ่งสองสามอ้ำ
ยายก็อ้าปากให้แล้วยังไม่อ้าสักทีแกนะ
น้ำลายยายจะไหล
หนึ่งสองสามอ้ำ ใจเย็นลูกใจเย็นไม่ต้องรีบค่ะไม่ต้องรีบ เดี๋ยวจะสำลักแล้วค่ะค่อยๆกลืนนะคะพี่วาชอบยายเอาอีกยาย
กินไม่หมด
แม่เอิญแม่เอิญเอาอีกไม่ทัน
ข้าวไม่ต้องสำลักหรอกข้าวบดจนเป็นน้ำละ
ไม่ทันใจไม่ทันใจเอาชวนกันนะ บอกว่ากินเร็วๆหน่อย
หันไปไหน
คะ เอา
ว้าเต็มเลยโอ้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 ยกระเต็ม
สายกิน
โอ้ยพากันทำเหมือนกันเลยเนี่ย อย่าทำ
หยุดเลย
หยุด no no no
หยุด
ทำอะไรชอบทำเหมือนกัน
หยุด
ห้ามทำเลอะเทอะ
ไอ้ว่า ไอ้ว่าอ้ำอ้ำอ้ำโอ้เก่งโอ้ยไอ้ว่าเก
ว่าเก่งกว่า
่ง ขา
ว่าไม่พูด ในอื่น ไอรีนเธอทำอะไรเนี่ย
อืม
<laughs> เธอทำอะไรเนี่ย ถ้าใครไม่กินเดี๋ยวตอนคืนหิวนะบอกให้ไม่ได้ป้อนอีกนะ
อ้ำอ้ำโอ
อ้ามอ้าม ไม่เอาลูกลิ้นมันเข้าจมูกหนูหมดแล้วน่ะ
้ <laughs>
no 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 ไม่ทำไม่ ทำ
no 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 no
หยุด
มัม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 
ไม่ทำ
no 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 ไอ้ริน
โอ ยกระเด็นไปเต็มบ้าน ไม่ทำไม่
no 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 no
ทำ ไม่ทำ
กลืนค่า
กินดีๆ
ค่ะ
อืม เดี๋ยว เอาไอ้ดิน
<laughs> เหมือนรู้นั่นน่ะ
เนาะ
ไม่ทำค่ะไม่ทำเต็มหน้าแล้วนะ
เดี๋ยว
อะลูกอ่ะ
ไอ้ว่าอ้ำ
นั่นคนนี้ก็จะทำตาม
ไอ้ว่าอ้ำ
อ้าม
กินดีๆลูก
อ้ำ
เต็มหน้ายายแล้วแม่เต็มมันเห็นมากเลยเต็มยายหมดแล้วนะ
อ้ำโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโดยอ้ำอ้ำอ้ำ
อะไรลิ้น ว่าเก่งว่าเก่ง
กินแข่งตาหรือเปล่า อ้ำกินข้าวแข่งตาหรือเปล่าครับพี่ไอวา
โอ้ยขนเต็มหน้ากูเลยวะ
<laughs>
โอ้ย มา ดูดิ นี่หน่อยนี่แม่
ถึงผม
ผมก็เพิ่งสระ ไอ้คนโน้นน่ะ ขยับไปเลยเต็มเลย
ไอวาหัวเราะไอวาอ้ำอ้ำอ้ำไอวาอ้ำ
ไอ้บาไม่ทำนะ
ไอวาอ้ำอ้ำลิ้นอ้ำอ้ำ มัมมัมมัม
ไอ้บาเขาไม่ทำนะไอริน แต่ไอรินทำเยอะเลยว่ะ
No
เอาเต็มหน้าแม่เลยทีนี้
หยุด หยุดเลย
น้ำหน่อยน้ำให้หน่อย
ไปเอาน้ำ เอาลูกอ่ะยายให้กินน้ำหน่อย
กินน้ำหน่อยค่ะนิดนึง
ข้าวไม่แค้นเท่าไหร่หรอกเอาลูกอ่ะ
ผมน้ำเข้าปากน้ำอยู่ตรงนี้หน่อย้
ไอ้วะอ้ำอ้ำโอ ยเก่ง
อย่าเอามือ
ลินเอ้ยลินเอ้ย
ไหนผ้าน่ะ ผ้าพื้นใหญ่นะ
นี่ไง
เข้าปาก
อ๋อจะจับเองเหรอคะโอ้
อ่ะมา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 อ้าม
อ้ำอ้ำ บายว่า
ว่า
ไอ้ว่าจ๋าอ้ำให้ดูหน่อยอ้ำให้ดูหน่อย อ้ำให้ดูหน่อย เก่ง
เออตอนเช้ากินเยอะปะเนี่ย
เก่งมากโอ้ย
โอ้ย
8 เดือนกว่าจะ9 เดือน
ผมฉันก็เพิ่งสระมาเนาะนี้
ทั้งเช้าทั้งเย็น สองมื้อเลยค่ะ ไอรินชอบเล่นนะตอนเย็น
อลินน่ะทำดีๆได้ไหมคะ
ฮ่ามาแล้วชนะ
<laughs>
ดูนี่น่ะ
ว่าเรียบร้อยอุ้ยใครอยู่กับยายคนนั้นเรียบร้อย
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำให้ไอรินหน่อยเอาน้ำให้
อ่ะลูกอ่ะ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 
น้ำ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 ลูกน้ำ
อ่ะยายป้อนยายป้อนไม่ทำไม่ทำไม่ทำ no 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 เออน่ารัก กินดีๆลูกกินดีๆ กินดีๆนะคะ อ่ะมามะ
อ้าม
เอ
ดูเขาหนังเรียบร้อยไหม
อ เออ
<laughs>
เต็มหน้าเต็มตาฉันหมดแล้ว ไม่ได้อาบน้ำไม่บ่เด็กๆ อ่า
อ้ามโอ้เก่งพี่ไอวาเนี่ย
พอละไม่ต้องกินละ
อืม
พอ
พอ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 
เลิกยกเลิก
พอแล้วนะนะถ้าได้เป่าแล้วนะ
นั่นเอาผ้านั้นเช็ดให้ลูกใช่ไหม อันนี้อ่ะ
อ่ะเออนี่ไปเปียกสะอาดสะอาดสะอาดเช็ดก่อนสะอาด
เนี่ยเอาผ้า แต่ว่ายังกินอยู่อ่ะ
สะอาดลูกสะอาดเช็ดก่อนเอ
ว่าเก่ง
อทำความสะอาดลิ้นอิ่มแล้วเหรอ
ว่าเก่งเนาะ ว่าเก่งว่าเก่ง เอาลูกอ่ะน้ำ
<laughs>
มือแรงเพื่อสิหิวเข่าได้ยายว่ายายลิ้นลิ้น
อยู่ใต้คางเขาเออ
สั่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวกินน้ำก่อน ถ้าออกมาเช็ดคนเดียว
เดี๋ยวค่อยเอาไปล้างอ่ะ
ไอ้มาอ้ำอ้ำอ้ำโอ
เอ้้ยว่าเก่งว่ะวันเนี้ย
เก่ง หืม
ว้า
อืม
ก็หนูสมัครแล้วเหรอ
หนูไม่ได้สมัครนะหนู
ดูกิน
เยอะเหลือเยอะไหมน่ะ
เหลือหน่อยนึง
นิดเดียวลูกนิดเดียวก็จะหมดแล้วอืมอืม
อ้าวทำไม ว่าไอ้ว่าเขากินอยู่ค่อยๆกินนะลูกเนาะ
อืม
แม่ บวชแต่เบาก็จะเฮ็ดข้อหัก
กินไม่กินละ
กินข้าวเสร็จพาไปอาบน้ำทีนี้เลอะไปหมดแล้ว เออ
ไม่ค่อยสบายไม่อาบ
<laughs> เออ
ให้หายสนิทก่อนนะมูก
เล่นน้ำอีก
นะคะ
เล่นน้ำอีก
อร่อยไหมยายป้อนเนี่ยไอวา
โอ้เล่นน้ำอีกมันนั่นละเลง
จับเองจับเองค่ะโอ
พอละพอละพอ้ละ
จับเอง
มาลูก
เก่งมากพอละค่ะอิ่มแล้วค่ะพ่อๆแม่ๆอิ่มแล้ว บ๊ายบายเอายังไม่พออีกไอวะ
คุณ
ยังไม่หมดยังไม่หมดอืม อืม
เห็นบ่ มัน โอ้ย พ่อหรือบ่ลูก